สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะเห็นได้ว่าผู้สมัครต่างเร่งเดินหน้าหาเสียงโดยเฉพาะผู้สมัครจากสองพรรคใหญ่อย่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยแต่ที่เรียกเสียงฮือฮาจากบรรดาเหล่าสาวกโซเชียลมีเดียคือการปรากฏภาพการขึ้นเวทีปราศัยของนายสุรบถหลีกภัยหรือน้องปลื้มลูกชายนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนางทับทิมหลีกภัยพิธีกรรายการ VRSO โดยในทางกลยุทธ์แล้วทางพรรคประชาธิปัตย์ต้องการเรียกคะแนนจากกลุ่มคนรุ่นใหม่และในสังคมโลกโซเชียลมีเดียหลังจากที่มียอดคนกดไลค์ในเพจของรายการ VRSO ไปแล้วกว่า 1,200,000 คน ช่วงเวลากว่า 2 เดือนเศษสำหรับการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมืองหลวงที่เป็นจุดศูนย์กลางพื้นที่เศรษฐกิจของประเทศและแหล่งหาผลประโยชน์มูลค่ามหาศาลหากจะมองถึงแชมป์เก่าอย่างพรรคประชาธิปัตย์ศึกนี้จึงถือเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของพรรคหลังจากพ่ายแพ้หลุดรุ่ยให้แก่พรรคเพื่อไทยในศึกเลือกตั้งสนามใหญ่ จึงเหลือเพียงพื้นที่กรุงเทพและภาคใต้เท่านั้นที่นับว่าเป็นพื้นที่ฐานเสียงสำคัญซึ่งนักวิเคราะห์จากหลายสำนักจึงมองว่าการได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งสนามใหญ่ของพรรคเพื่อไทยและความได้เปรียบจากการเป็นรัฐบาลจะทำให้แชมป์เก่าคือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรจากพรรคประชาธิปัตย์ที่จะลงป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเพื่อรักษาฐานที่มั่นสำคัญไม่ให้เปลี่ยนเป็นพื้นที่สีแดง ด้านมุมแดงอย่างพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญผู้ท้าชิงที่มีภาพลักษณ์เป็นนายตำรวจผู้มีจิตใจอบอ้อมอยู่เป็นทุนรวมถึงได้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอย่างพรรคเพื่อไทยในฐานะรัฐบาลที่คว้าชัยจากศึกเลือกตั้งสนามใหญ่ด้วยคะแนนเสียงถล่มทลายภายหลังสร้างผลงานให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยแล้ว โจทย์ใหญ่ลำดับต่อไปของบรรดากุนซือยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยอย่างสหายสุภาพจตุรนต์ฉายแสงก็คือจะทำอย่างไรให้นักการเมืองหน้าใหม่อย่างพลตำรวจเอกพงศพัฒน์เข้าไปนั่งในหัวใจคนกรุงซึ่งจากสถิติที่ผ่านมาเรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายโดยโค้งสุดท้ายของฝ่ายพรรคเพื่อไทยฝ่ายยุทธศาสตร์มองว่าต้องระมัดระวังเรื่องการโกงการเลือกตั้งซึ่งจะส่งผลต่อพลังเงียบที่จะมาลงคะแนนถ้าคนกรุงเทพมหานครมาใช้สิทธิ์น้อยจะส่งผลเสียต่อพรรคเพื่อไทยเพราะฐานเสียงประชาธิปัตย์ใหญ่กว่า แต่ถ้ามีคนมาลงคะแนนมากพลตำรวจเอกพงศพัฒน์จะได้เปรียบ ด้านฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์มองว่าช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายก่อนการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคจะนำเสนอนโยบายที่ทำสำเร็จมาแล้ว 4 ปีและแผนงานที่จะดำเนินการในอีก 4 ปีข้างหน้าเพื่อช่วยหาเสียงให้กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์พร้อมทั้งจัดทำสปอตโฆษณาตามสื่อ ส่วนที่ขาดไม่ได้คือการตั้งเวทีปราศัยตามเขตพื้นที่ต่างๆโดยในช่วงที่ผ่านมาได้มีการออกมานำเสนอข้อมูลความผิดพลาดในโครงการที่ทั้งสองผู้ท้าชิงอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆทั้งเรื่องปราสาทเขาพระวิหารเรื่องการเซ็นอนุมัติโครงการทิ้งทวนมูลค่าหลายพันล้านบาทของกรุงเทพมหานครจนล่าสุดโครงการก่อสร้างโรงพักเช้าอย่างไรก็ตามหากจะเปรียบเทียบสถิติผลการเลือกตั้งในทุกสนามของ 50 เขตกรุงเทพมหานครทั้งการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล่าสุดเมื่อปี 2554 และผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในปี 2552 จะเห็นได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์มีฐานคะแนนเสียงในพื้นที่ชั้นในเกือบ 100% รวม 31 เขตและมีเขตผลการเลือกตั้งที่ไม่เป็นเอกฉันท์ที่ประชาธิปัตย์ยังได้เปรียบอีก 7 เขตรวมเป็น 38 เขต ส่วนพรรคเพื่อไทยมีเขตฐานเสียงที่จะได้เปรียบ 9 เขตและเขตฐานเสียงที่มีความสูสีอีก 3 เขต จากผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครทั้ง 9 ครั้งที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ามีการกำหนดวงเงินในการหาเสียงเพิ่มขึ้นทุกครั้งซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งถือเป็นครั้งที่ 10 ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครได้กำหนดวงเงินในการหาเสียงไว้ไม่เกิน 49 ล้านบาทล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเงินเดือนเพิ่มและเงินเดือนตอบแทนอื่นของผู้ว่าและข้าราชการการเมืองโดยในส่วนของเงินเดือนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งหากดำรงตำแหน่งครบวาระ 4 ปีจะมีรายได้รวม 5,450,880 บาทพรรคประชาธิปัตย์ได้ครองเสียงส่วนใหญ่ของคนกรุงเทพมาโดยตลอดซึ่งพรรคเพื่อไทยที่ลอกคราบมาจากพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและพรรคพลังธรรมกลับไม่ได้รับการเลือกตั้งเลยความพ่ายแพ้ทุกครั้งที่ผ่านมาและผลคะแนนเสียงครั้งล่าสุดที่ทิ้งห่างกว่า 300,000 คะแนนหากจะมองจากสถิติโดยที่ไม่อ้างอิงผลโพลเรียกได้ว่าศึกครั้งนี้เป็นภารกิจที่หนักหนาสาหัสของฝั่งพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ก็ว่าได้
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน